ที่นี่สถานีนครปฐมที่นี่สถานีนครปฐมผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นลงให้ถูกต้องครบถ้วนเลยค่ะขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่2เป็นขบวนรถพิเศษโดยสารขบวนที่116รับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีนครปฐมปลายทางสถานีธนบุรีค่ะตามกำหนดเวลาแล้วขบวนรถเที่ยวนี้จะกลับสถานีธนบุรีเวลา 13:25 น.ค่ะผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารไปกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดขึ้นจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะ